ยังอยู่กับคดีผู้กำกับโจ้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ จากกรณีที่ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการออกมาขอศาลออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยอีกครั้งเมื่อคืนที่ผ่านมาผบ.ตร.ได้มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยมีการเข้าไปตรวจค้นบ้านนะครับของผู้กำกับโจ้ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยผู้กำกับโจ้จะไปพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ อยู่ในกรุงเทพมหานครย่านรามอินทราครับ ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาค 6 ลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้กำกับโจ้นะครับในหมู่บ้านปัญญาอินทรา P1 นะครับถนนปัญญาอินทราเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครครับพบว่าพื้นที่ด้านในเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่บ้าน 2 หลังนะครับรถหรูจำนวน 13 คัน มูลค่ารวมกันนับร้อยล้าน โดยรถดังกล่าวเนี่ยเป็นชื่อของพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผล หรือผู้กำกับโจ้ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นเนี่ยนะครับพบเพียงแม่บ้านชาวเมียนมา 2 คน สอบถามแม่บ้านเนี่ยทราบครับว่าผู้กำกับโจ้จะเดินทางจากนครสวรรค์เข้ามาที่บ้านเนี่ยในกทมทุกวันเสาร์อาทิตย์ โดยบางครั้งก็จะมากับแฟนสาว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียวครับ อย่างไรก็ตามตำรวจมีการเปิดเผยข้อมูลการครอบครองรถยนต์ของพันตำรวจเอกทิติสันนะครับหรือว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยพบว่ามีการครอบครองรถทั้งหมด 29 คัน ส่วนใหญ่เป็นรถหรูนะครับที่มาจากค่ายดังๆ ส่วนประเด็นผู้กำกับโจ้เนี่ยเริ่มทำการจับรถหรูและนำรถไปประมูลกับกรมศุลกากรเนี่ยทำมาตั้งแต่ยศร้อยตำรวจโทจนถึงปัจจุบัน โดยจากการตรวจค้นเนี่ยนะครับพบว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอื่น ส่วนทรัพย์สินอื่นเนี่ยยังอยู่ครบครับ ส่วนอีกประเด็นครับที่มีการพูดถึงกันคือห้องเหลืองนะครับ ห้องเหลืองเนี่ยคืออะไร ห้องเหลืองคือเขาบอกว่าตำรวจนครสวรรค์เนี่ยตำรวจวงในเนี่ยรู้จักกันดีครับ คือทางเมื่อวานนี้เนี่ยทางพี่อาร์ตเอกรัตน์เนี่ยผู้สื่อข่าวช่องวัน31เนี่ยได้ไปติดต่อสัมภาษณ์นะครับกับแหล่งข่าวท่านหนึ่งซึ่งเขาเป็นตำรวจอยู่ที่โรงพักนครสวรรค์ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ เขาให้ข้อมูลกับพี่อาร์ตนะครับว่าไอ้ห้องเหลืองหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าห้องกาแฟเนี่ยมันคืออะไรคำสัมภาษณ์เสียงสัมภาษณ์ของตำรวจท่านนี้เนี่ยบอกนะครับว่าเขาปฏิบัติอยู่ในสภ.ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสภ.เมืองนครสวรรค์นี่แหละทำหน้าที่อยู่ในห้องวิทยุสื่อสาร ยืนยันว่าในคลิปที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ เกิดที่สภ.เมืองนครสวรรค์จริงนะครับโดยมีห้องติดกัน2ห้องห้องแรกเนี่ยเป็นห้องของเจ้าที่ปราบปรามการจราจร ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแต่อีกห้องเนี่ยก่อนจะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นร้านกาแฟก่อนที่จะเจ๊งไปมีการดัดแปลงให้เป็นห้องพักผ่อนของตำรวจชุดจับกุมยาเสพติดซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่นั่นครับส่วนไอ้ห้องเหลืองหรือห้องกาแฟเนี่ยนะครับก็นั่นแหละที่ผมบอกว่าตำรวจนครสวรรค์วงในเขารู้จักกันดีต่อมามีคนในโซเชียลเข้ามาถามนะครับว่าไม่มีการดัดแปลงเสียงของพี่เขาหน่อยหรอไม่มีการ save แหล่งข่าวหน่อยหรอพี่อาร์ตนี่ก็ได้บอกไปว่าทางตำรวจเนี่ยระบุนะครับว่ายืนยันว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องทำอะไรกับผมนะเขาเป็นตำรวจ นะครับเขาต้องคุ้มครองตัวเองได้นะครับแบบนี้เลยครับไม่มีการระบุชื่อใดๆและตอนนี้เนี่ยทั้งจังหวัดเนี่ยทราบแล้วว่าคำสั่งเนี่ยออกให้ออกเนี่ยจากผบ.ตร.หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจในขั้นต้นได้ ตำรวจนายนี้ก็บอกครับว่าไม่มีความเป็นห่วงหรือว่ากังวลนะครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วตำรวจนะครับตำรวจจะเกรงกลัวเรื่องแบบนี้ไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับข้อมูลนะครับทั้งกรณีการตรวจเข้าตรวจค้นบ้านของผู้กำกับโจ้นะครับซึ่งก็ยังไม่พบตัวและประเด็นห้องเหลืองที่ชาวเน็ตเนี่ยตั้งข้อสงสัยกันนะครับ ไว้เท่านี้ครับนี่คือข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ